อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับคลิปการสอนออนไลน์ของ KRUNATJI กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะสอนเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย อ่า ทีนี้มาต่อกันเลยนะคะ คลิปนี้เป็นถ้าเกิดเรียงลำดับก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ เป็นลายเซ็นที่สอง สำหรับห้อง สี่ทับหนึ่ง กับ สี่ทับเก้า ที่ยังไม่ได้เรียนนะคะ อ่า แต่ถ้าเพื่อนคนอื่น นักเรียนคนอื่นที่เรียนในห้องแล้วไม่รู้เรื่องก็มาทบทวนกับคลิปก็ได้นะคะ ไม่รู้จะรู้เรื่องมากขึ้นไหมก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดครูพูดไม่รู้เรื่อง มาดู keyword คำต่อมานะคะ คำที่เขาพูดถึงก็คือคำว่าเอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง เอกภพสัมพัทธ์ภาษาอังกฤษคือ relative universe อืม เหมือนสำเนียงพอได้ไหม ไม่ได้หรอกเนาะ อ่า ทีนี้คำว่าเอกภพสัมพัทธ์คืออะไร ส่วนใหญ่เขาไม่ไม่พูดเขาไม่ได้พูดเต็มว่า relative universe หรอกนะคะ บางทีอาจจะพูดว่าเอกภพสัมพัทธ์หรืออาจจะพูดว่า universe ก็ได้ แบบใดแบบหนึ่ง ครูอาจจะพูดไม่เหมือนกัน บางทีอาจจะพูดว่า universe หรือเอกภพสัมพัทธ์นะคะ บอกไว้ก่อน ทีนี้เอกภพสัมพัทธ์หรือ universe เนี่ยเขามีสัญลักษณ์ย่อก็คือตัว U ตัว U ใหญ่นั่นเอง ซึ่งครูเขียนมาสองแบบ บางทีอาจจะเขียนแบบตัวเขียน หรือเขียนแบบตัวพิมพ์ธรรมดานั่นเอง คือ universe ทีนี้ universe คืออะไร universe เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเป็นขอบเขต ที่เราจะศึกษาในเซตนั้นๆเอ่อมาลองดูตัวอย่างกันเลยว่าขอบเขตมันคืออะไร อย่างตัวอย่างพิจารณาเซต A เนี่ยตัวเนี้ย ถ้าเกิดวิธีอ่านนะคะ เซต A ประกอบไปด้วยสมาชิก x โดยที่เครื่องหมายตัวนี้คือเครื่องหมายโดยที่ โดยที่ x มากกว่าลบห้าแต่น้อยกว่าห้า อันนี้คือ วิธีการอ่านนะคะ เครื่องหมายแบบนี้ครูจะเริ่มอ่านจาก x แล้วก็มองไปทางซ้าย ถึงแม้มันจะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า แต่เวลาเราพูดเราต้องพูดว่า x มากกว่าลบห้าแต่ต้องน้อยกว่าห้านั่นเอง ให้ยึดตัว x เป็นศูนย์กลาง วิธีการอ่าน อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะ เซต A ประกอบไปด้วยสมาชิก x โดยที่ x มากกว่าลบห้าแต่ x น้อยกว่าห้าเมื่อ universe คือ i ลบ i ลบคืออะไร i ก็คือจำนวนเต็ม i ลบก็คือจำนวนเต็มลบนั่นเอง สรุปก็คือจำนวนเต็มลบที่มากกว่าลบห้าแต่น้อยกว่าห้ามีเลขอะไรบ้าง ถ้าข้อนี้รีบตอบแบบไม่ทันฉุกละหุกคิดฉุกคิดเนี่ยอาจจะตอบแบบลบสี่ลบสามลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมบางคนอาจจะเผลอตอบอย่างนี้แต่มันเป็นคำตอบที่ผิดนะคะเพราะว่า Universe เขาบอกแล้วว่าเราจะพูดถึงแค่จำนวนเต็มลบเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบแค่จำนวนเต็มลบเท่านั้นก็คือ ลบสี่ลบสามลบสองลบหนึ่งพอแค่นั้นนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่หนึ่ง ถามว่า เซต B ประกอบไปด้วยสมาชิก x โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสิบห้าแต่น้อยกว่าห้าและ x หารด้วยสามลงตัวเมื่อ universe คือจำนวนเต็ม นะเงื่อนไขคือจำนวนเต็มแล้วก็ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับลบสิบห้าแต่ต้องน้อยกว่าห้าแล้วก็ต้องหารด้วยสามลงตัวด้วยนักเรียนก็มาดูว่ามีเลขอะไรบ้าง มากกว่าหรือเท่ากับลบสิบห้าแปลว่าเอาลบสิบห้าได้ก็จะเป็นลบสิบห้า อะไรอีกที่หารสามลงตัวลบสิบสี่หารสามไม่ลงตัวลบสิบสามต่อไปลบสิบสอง ลบสิบเอ็ดลบสิบลบเก้าแล้วก็ลบหก ลบ สาม ทีนี้เดาซิว่าเลขต่อไปคือเลขอะไร บางคนตอบสามเลยซึ่งข้ามเลขศูนย์ไปอ่าเลขศูนย์ก่อนนะศูนย์ หารด้วยเลขอะไรใดๆลงตัวทุกตัว <laughs> พูดอะไรศูนย์หารด้วยเลขอะไรใดๆก็ตามข้างล่างเนี่ยหารได้ลงตัวหมดเลย ยกเว้นกรณีเดียวก็คือข้างล่างเป็นศูนย์ไม่ได้นะคะ เขาไม่นิยามอะไรก็ตามถึงข้างบนไม่ใช่เลขศูนย์เลขตัวเลขทั่วไปหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ก็ไม่ได้นะคะ ข้างล่างเป็นศูนย์ไม่ได้ เขาไม่นิยามแต่ถ้าข้างบนได้นะคะโอเค ต่อไปสามหมด จบ ต่อไปคำถามข้อที่สองเขาบอกว่ากำหนด เซต C ประกอบไปด้วยสมาชิก x เมื่อ x เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองลบ x เท่ากับศูนย์อย่างที่บอกไปถ้าเกิด x กำลังสองแบบนี้แปลว่าคำตอบเนี่ย มีมากสุดคือสองคำตอบนะคะ บางคนเนี่ยเวลาแก้แก้แก้สมการเนี่ยนักเรียนบอกหนูจะหารด้วย x ทั้งสองข้างเลยค่ะครูถ้าทำแบบนี้ไม่เชิงว่าผิดแต่คำตอบเราจะหาย x คำตอบเราจะหายไปหนึ่งตัวเพราะเราเอาตัดตัดอย่างนี้ใช่ไหมจะกลายเป็น x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ x ก็เลยเท่ากับหนึ่งคำตอบมาถูกหนึ่งตัวแต่คำตอบไม่ครบเพราะฉะนั้นวิธีการจริงๆแล้วก็คือต้องการต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบดึงตัวร่วมแยกวงเล็บนั่นเอง อย่างข้อนี้ครูก็จะดึงตัวร่วมนะคะดึง x ออกมา ก็จะกลายเป็น x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ทีนี้สังเกตว่ามีสองวงเล็บ x ต้องเป็นศูนย์หรือ x ลบหนึ่งเป็นศูนย์นั่นเอง มีสองคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นวงเล็บแรก x ก็เลยเท่ากับศูนย์ วงเล็บที่สอง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x เท่ากับหนึ่งนั่นเอง อย่างที่เคยอธิบายไปนะคะว่าการแก้สมการความหมายของมันคืออะไรก็ไปดูคลิปก่อนนะคะ สรุปคำตอบข้อนี้คือ x เท่ากับศูนย์กับหนึ่งมีสองตัว ทีนี้มาดูเงื่อนไขแรก เขาให้เขียนเซต C แบบแจกแจงสมาชิกเมื่อ universe เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งศูนย์กับหนึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เซต C ประกอบไปด้วยสมาชิกศูนย์กับหนึ่งเสร็จ ทีนี้ข้อต่อมาเนี่ยเงื่อนไขไม่ต่างกันตรงที่ว่า universe ข้อนี้เป็น i บวก ก็คือจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกเนี่ยเริ่มต้นจากหนึ่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วศูนย์ไม่นับไม่เอาศูนย์ข้อนี้เซต C ก็จะมีสมาชิกแค่หนึ่งตัวคือเลขหนึ่งตัวเดียว เสร็จแล้ว ต่อไปมาดูคำว่าเซตว่าง หรือภาษาอังกฤษคือ empty set นั่นเอง เซตว่างคืออะไร ก็เราเราเผลอเราพูดไปแล้วเนาะในคลิปที่หนึ่งก็คือมีคำว่าเซตว่างโผล่เข้ามาแล้ว ก็คือเซตที่ไม่มีสมาชิกนั่นเอง เขียนได้สองแบบคือแบบนี้ปีกกาว่างเปล่า หรือวงกลมขีดฆ่า เขียนได้แบบใดแบบหนึ่งเท่านั้น เลือกเอาเลยนักเรียนชอบแบบไหนก็เขียนได้เลย แต่ถ้าสมมุตินักเรียนเอามันมารวมกันเมื่อไหร่เนี่ย แปลว่าไม่ใช่เซตว่างแล้วนะคะ อย่างตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นเซตว่างแล้ว แต่เป็นเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัวก็คือเซตว่างอยู่ในเซตนั้นนั่นเอง แบบนี้ไม่ได้นะ ต่อไปเซตจำกัด finite set อ่า เซตจำกัดเนี่ยคือคือชื่อมันก็บอกนะว่ามันมีสมาชิกจำกัด เออเซตจำกัดก็คือเซตที่มีจำนวนสมาชิกที่จำกัด แล้วก็สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ เช่น เซต A อืมเซต A หนึ่ง สอง สาม จุดๆๆไปจนถึงหนึ่งร้อย เซตข้อนี้เซต A มีสมาชิกหนึ่งร้อยตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเซตจำกัด สรุปง่ายๆ เซตจำกัดเนี่ยจะเป็นเซตที่มีขอบเขต รู้จุดจบ และก็บวกบอกจำนวนได้นะคะ ต้องครบองค์ประกอบนะ ต้องบอกจำนวนสมาชิกได้ ทีนี้ เอ็น เอ คืออะไร เป็นสัญลักษณ์ย่อนะคะ ตัว N สื่อถึงจำนวนสมาชิก A เพราะฉะนั้นจำความหมายโดยรวมก็คือ เอ็น เอ ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A ถ้าเกิดเป็น เอ็น บี ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต B ถ้า เอ็น ซี ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต C ไม่ใช่ เอ็น ซี สิบแปด บวกหรือ เอ็น ซี ยี่สิบ บวกนะคะ สำหรับคนที่ชอบอ่านฟิกและอ่านนิยาย ต่อไปเซตอนันต์เซตอนันต์ภาษาอังกฤษคือ infinite set เซตอนันต์คืออะไรเซตอนันต์ก็คือเซตที่ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ <coughs> ตรงข้ามกับเซตจำกัดนะคะ เซตจำกัดคือสามารถบอกจำนวนระบุจำนวนสมาชิกที่แน่นอนได้ แต่เซตอนันต์ไม่สามารถบอกจำนวนได้นะคะ ก็จะเป็นเซตที่แบบจุดๆๆไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด หรือพวกที่เป็นเซตของจำนวนจริง อืม เดี๋ยวจะมีข้อหลอกให้ดูให้ดูอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าอย่าไปจำแค่ว่า จุดๆๆหรือ <coughs> บางข้ออะเซตมีขอบเขตก็จริง แต่อาจจะเป็นเช่นข้อนี้ยกตัวอย่างเซต A ประกอบไปด้วย x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง และ x มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย ไม่เอาดีกว่า เอาแค่ หนึ่ง ถึง สอง ก็พอ เนี่ย x โดยที่ x เป็นจำนวนจริง และ x มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สอง เนี่ย <coughs> นักเรียนแบบบางคนบอกครูนี่ไง หนึ่ง ถึง สอง เนี่ย มันก็มีแค่ หนึ่ง กับ สอง เนี่ย เป็นจำเป็นเซตจำกัด ซึ่งไม่ใช่ นักเรียนต้องมาย้อนมาดูตรงนี้ universe ของมันคือจำนวนจริง ซึ่งจำนวนจริงตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สอง นักเรียนบอกได้หรือเปล่าว่ามีกี่ตัว บอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าจำนวนจริงเนี่ยเป็นจำนวนที่มากมายนับไม่ถ้วน แค่ หนึ่ง ถึง สอง เนี่ย ระหว่างเนี้ยมันมีจำนวนที่ เนี่ย ตรงเนี้ยจุดๆๆระหว่างนั้นมาก ซึ่ง <coughs> ข้อนี้ก็เลยกลายเป็นเซตอนันต์ เป็นเซตแบบ infinity นะคะ จาก หนึ่ง ถึง สอง เนี่ย ในระบบจำนวนจริงคือเยอะมากมายนะไม่ถ้วน ข้อนี้ก็เลยเป็นเซตอนันต์ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดครูพูดวกไปวนมา ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเซตที่มีจำจำนวนสมาชิกมากมายนับไม่ถ้วน เช่นเซตของจำนวนนับ จำนวนนับเนี่ยก็หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย ข้อนี้ก็เป็นเซตอนันต์เพราะมันเป็น infinity เซตของจำนวนเต็มก็ infinity อืม ทีนี้มาดูคำว่าเซตที่เท่ากัน <coughs> equal set ไม่รู้ออกเสียงถูกไหม equal set เซตที่เท่ากัน เซตที่เท่ากันเนี่ยมีสองเงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่ง สองเซตนั้นต้องมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน เงื่อนไขที่สองก็คือ อ่าสมาชิกแต่ละตัวต้องเหมือนกันทุกประการ ถึงจะเรียกว่าเป็นเซตที่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดอย่างข้อนี้เซต A คือ หนึ่ง สอง สาม เซต B คือ สาม สอง หนึ่ง นักเรียนบางคนบอกอ้าวครูมันเรียงไม่เหมือนกัน เรียงไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะคะ เราถือว่าลำดับไม่เกี่ยวข้องกับเนี้ย ขอแค่มันมีเซต A มีสามตัว เซต B ก็มีสามตัว แล้วก็มีหนึ่ง สอง สามเหมือนกัน มีหนึ่ง สอง สามเหมือนกัน ข้อนี้ถือว่าเป็นเซตที่เท่ากันนั่นเอง ทีนี้อีกคำหนึ่งที่โผล่มาก็คือคำว่าเซตที่เทียบเท่ากัน เซตที่เทียบเทียบเท่ากันเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่น้อยลงไปอีกก็คือมีแค่จำนวนที่เท่ากัน แต่สมาชิกบางตัวอาจจะไม่เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันทั้งหมดก็ได้ เช่น A คือ หนึ่ง สอง สาม B คือ หนึ่ง สอง สี่ แบบนี้มันไม่เหมือนกันทุกตัวข้อนี้ก็ A กับ B เทียบเท่ากันเฉยๆนะคะ สรุป เซตที่เท่ากัน เซตที่เท่ากันก็คือต้องมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน แล้วก็มีหน้าตาเหมือนกัน แต่เซตที่เทียบเท่ากันก็คือมีจำนวนสมาชิกเท่ากันเฉยๆตกยกตัวอย่าง ข้อนี้ ข้อที่หนึ่ง เซต A ประกอบไปด้วยสมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็ม ข้อนี้ universe คือจำนวนเต็ม ที่อยู่ระหว่าง ลบสาม กับศูนย์ จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่างลบสามกับศูนย์มีเลขอะไรบ้าง ก็จะมีลบสอง ลบหนึ่ง หมด ระหว่างก็คือไม่เอาหัวกับหาง หัวท้ายเนาะไม่เอา อืม ต่อไป เซต B x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม และ x มากกว่าลบหนึ่ง แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง เซต B ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สอง ต่อไปตัวสุดท้ายคือเซต C เป็นจำนวนเต็มลบที่มากกว่าหรือเท่ากับลบสอง แต่น้อยกว่าห้า ก็จะมี ลบสอง ลบหนึ่ง Universe คือจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้นจะเอาแค่จำนวนเต็มลบเท่านั้นนะ ให้พิจารณาว่าเซตใดบ้างที่เท่ากัน จำนวนเท่ากันนะคะ ก็จะมี A กับ B ถูกไหมที่เท่ากัน แล้วสมาชิกก็เหมือนกันทุกตัว ก็เลยตอบว่า A เท่ากับ C นั่นเอง เมื่อกี้ครูพูดเซต C หรือเซต B เออ C นั่นแหละ สรุปคำตอบคือ A กับ C เท่ากัน <coughs> ทีนี้เดี๋ยวแถมให้อีกสักข้อดีกว่านักเรียนว่าเซต A กับเซต B เท่ากันไหม ถ้ามองเผินๆเนี่ย เซต A มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า ตัว เซต B มี หนึ่ง สอง สาม สี่ นักเรียนจะตอบว่าไม่เท่ากันใช่ไหม แต่นักเรียนคะ เงื่อนไขการเขียนเซตเนี่ย ถึงแม้ว่าสมาชิกหนึ่งเนี่ยจะเขียนสองครั้งก็ตาม แต่มันคือหนึ่ง เราจะเขียนมันแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเอาออก สรุปแล้ว เอ็น เอ มีทั้งหมดสี่ตัวก็คือ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ส่วน เอ็น บี ก็มีสี่ตัวเหมือนกัน หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แค่ลำดับไม่เหมือนกัน แต่เรา แต่มันคือเซตเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น A กับ B มันเท่ากัน โจทย์ก็จะชอบหลอกๆแบบนี้แหละ ทีนี้มาดูข้อต่อไป มาดูเกี่ยวกับอ๋อสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งนักเรียนน่าจะรู้พอรู้ๆกันมาแล้วบ้าง I ใหญ่ก็คือ integer number ก็คือจำนวนเต็ม มีเต็มบวก เต็มลบ แล้วก็เต็มศูนย์ ต่อไป I บวกก็คือ positive integer number นะคะ เป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวก start ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ถึงถึงจนถึง infinity นั่นเอง ทีนี้นักเรียนคะ อยากให้นักเรียนจำจำนวนเต็มบวกเนี่ยเรียกได้หลายชื่อมาก อาจจะเป็นจำนวนเต็มบวก หรืออาจจะเรียกว่าจำนวนนับ หรืออีกชื่อเรียกว่าจำนวนธรรมชาติ เรียกได้สามแบบจำนวนเต็มบวกจำนวนนับ และจำนวนธรรมชาติก็คือหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง infinity หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง infinity นั่นเอง ส่วนต่อไป i ลบก็คือ uh, negative integer number นะคะ เป็นจำนวนเต็มลบก็คือลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบไปเรื่อยจนถึงลบ infinity อันนี้คือจำนวนเต็มลบ n ก็คือ natural number ก็คือจำนวนนับหรือจำนวนธรรมชาตินั่นเอง ก็คืออันเดียวกันตัวนี้กับตัวนี้ แล้วแต่เราจะใช้สัญลักษณ์ไหนนะคะ ได้หมด R real number ก็คือจำนวนจริง R บวกก็คือจำนวนจริงบวก R ลบก็คือจำนวนจริงลบ P ก็คือ prime number ก็คือจำนวนเฉพาะบวกด้วยจำนวนเฉพาะบวก จะเริ่มสตาร์ทที่เลขสองไปเรื่อยๆนะคะจำนวนเฉพาะคืออะไรสำหรับบางคนที่ไม่รู้ก็คือจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่หารเอ่อไม่มีจำนวนไหนหารลงตัวจำนวนเฉพาะก็คือไม่มีจำนวนไหนหารลงตัวยกเว้นตัวมันเองกับเลขหนึ่งแค่นั้นนี่สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ดเนี่ยแต่เราไม่เอาเลขหนึ่งนะคะจำนวนเฉพาะจะเริ่มต้นที่เลขสอง Q จำนวนตรรกยะ Q prime ก็เลยเป็นจำนวนอตรรกยะนะคะเขาบอกว่าสังเกตได้ว่าเซตของเอกภพสัมพัทธ์ที่เป็นเซตของจำนวนจริงหรือจำนวนตรรกยะหรือจำนวนอตรรกยะไม่สามารถเขียนแบบแจกแจงสมาชิกได้อืมก็คือสมมุตินะข้อนี้เซต A ประกอบไปด้วยสมาชิก x เอ่อ x เป็นจำนวนจริงเงื่อนไขนะจำนวนจริงตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งจำนวนจริงตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยถ้าเราเขียนแบบแจกแจงสมาชิกเนี่ยเราเขียนไม่ได้นะคะเพราะว่าเราจะเขียนว่า A ประกอบไปด้วยตั้งแต่ศูนย์อ่ะอ่ะศูนย์น่ะได้แต่ต่อไปเนี่ยคือเลขอะไรอ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง เหรอไม่ใช่มันมีตัวที่น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็มีตัวที่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ ศูนย์จุดศูนย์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  ศูนย์ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าจำนวนจริงเนี่ยไม่สามารถเขียนในรูปแจกแจงสมาชิกได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า คือมันมันพูด เป็นคำพูดออกมา แล้วก็เขียนเป็นตัวเลขออกมาไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าในระบบจำนวนจริง เขาจะเขียนให้อยู่ในรูปแบบบอกเงื่อนไขนั่นเอง ก็จะเขียนว่า แบบนี้เลย อันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเขียนบอกบอกเงื่อนไขชนิดหนึ่งเหมือนกัน อาจจะเขียนว่า x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริงจริง โดยที่มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง แบบนี้ เขาจะเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะคะ ในระบบจำนวนจริง ทีนี้ถ้ามีการกล่าวถึงจำนวนโดยไม่กำหนดเอกภพสัมพัทธ์ ให้ถือว่าเอกภพสัมพัทธ์ที่ใช้คือเซตของจำนวนจริง อ่า ก็คือว่าบางเซตเนี่ยเขาไม่ได้เขียนว่าเป็นจำนวนนับหรือเป็นจำนวนเต็มหรือเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนอะไรเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้เขียนมาให้เราระลึกเสมอไว้ว่า ให้เราเราเราระลึกไว้เสมอว่า จำนวนนั้นเป็นจำนวนจริงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เซต A ประกอบไปด้วย สมาชิก x โดยที่ x มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบ แบบเนี้ยเราไม่ได้เขียน universe มาให้นะ เนี่ยเขาไม่ได้บอกเลยว่า x เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์หรือเป็นจำนวนจริงเนี่ยเขาไม่ได้เขียนไว้ เพราะฉะนั้นให้เราระลึกไว้เลยว่า เอกภพสัมพัทธ์คือจำนวนจริง นั่นเอง ซึ่งถามต่อนักเรียนคิดว่าเซตนี้เป็นจำนวนเออเป็นเซตอนันต์หรือเป็นเซตจำกัด จำนวนจริงตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ถ้าพูดถึงจำนวนจริงก็คือตอบไปเลยนะคะว่าเป็น เซตอนันต์ แต่ก็ไม่เสมอไปนะ แล้วแต่ว่าเราต้องอ่านเงื่อนไขในโจทย์ดีๆก่อน แต่ถ้าโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าจำนวนจริงตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเนี่ย โอ้ ข้อนี้เป็นเซตอนันต์เลย แต่ถ้าเปลี่ยน universe ใหม่เป็น universe เป็นจำนวนเต็มข้อนี้ ถ้าจำนวนเต็มตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเนี่ย ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบตัวใช่ไหม ข้อนี้จะกลายเป็นเซตจำกัดทันที ก็อยู่ที่เงื่อนไขนั่นเอง ต้องอ่านให้ให้ขอด ทีนี้ลองมา อุ้ย ลองมาเช็คดูซิว่านักเรียนจะตอบถูกไหมว่าเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ เดี๋ยวทบทวนให้อีกรอบนึงนะ เซตจำกัดก็คือเซตที่สามารถระบุหรือบอกจำนวนสมาชิกได้ที่แน่นอนได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเซตอนันต์ก็คือไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ ข้อหนึ่ง เซต A A I O U เป็นเซตอะไร ข้อนี้บอกจำนวนสมาชิกได้ไหม บอกได้ มีทั้งหมดห้าตัว มีจำนวนสมาชิกห้าตัว ก็เลยเป็นเซตจำกัด เซต B หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดๆๆไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ บอกจำนวนสมาชิกได้ไหม บอกไม่ได้ มันเป็น infinity เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเซตอนันต์ ต่อไปเซต C x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวก universe เป็นจำนวนเต็มบวกเนาะที่มีค่ามากกว่าลบสามมากกว่าลบสามแต่น้อยกว่าสี่จำนวนเต็มบวกที่มากกว่าลบสามแต่น้อยกว่าสี่ก็จะมีหนึ่ง สอง สามอืมก็คือมีจำนวนสมาชิกสามตัวข้อนี้เป็นเซตจำกัดนะคะ ต่อไปเซต D x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงข้อนี้ universe เป็นจำนวนจริง และ x มากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าห้าอ่านักเรียนคะจำนวนจริงเนี่ยที่อยู่ระหว่างหนึ่งกับศูนย์เนี่ยก็ infinity แล้วข้อนี้เนี่ยเป็นจำนวนจริงที่อยู่ระหว่างหนึ่งกับห้าก็คือก็คือ infinity infinity เข้าไปอีกข้อนี้ก็เลยเป็นเซตอนันต์ต่อไปเซต E เซต E คือ <laughs> เริ่มพูดเพี้ยนละเซต E คือเซต E ประกอบไปด้วยสมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มแปลว่าข้อนี้ universe คือจำนวนเต็มนะและ x กำลังสองเท่ากับเก้าข้อนี้แก้สมการใส่ square root ก็คือก็จะได้บวกลบ root เก้าก็คือสามนั่นเองมีสองคำตอบก็คือสามกับบวกบวกสามกับลบสามมีจำนวนสมาชิกสองตัวตอบว่าเป็นเซตจำกัดต่อไปเซต F x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มและ x กำลังสองเท่ากับห้าแก้แก้สมการใส่ root ใส่ root ก็จะกลายเป็น x เท่ากับบวกลบ root ห้าคำตอบมีสองข้อคือมีสองคำตอบเนาะคำตอบมีสองคำตอบคือ root ห้ากับลบ root ห้าแต่เงื่อนไขคืออะไร universe เป็นจำนวนเต็มแล้ว root ห้าเป็นจำนวนเต็มไหมถอด root ออกมาก็คือทศนิยมไม่รู้จบเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้มีสมาชิกศูนย์ตัวคำถามต่อมาถามว่าถ้าเกิดมีสมาชิกศูนย์ตัวถ้าเกิดมีสมาชิกศูนย์ตัวถือว่าเป็นเซตจำกัดหรือว่าเซตอนันต์ติ๊กตอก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 เฉลยศูนย์ตัวเนี่ยนับได้เออมันไม่ใช่ว่านับได้สิมันบอกจำนวนสมาชิกที่แน่นอนได้ก็คือมีศูนย์ตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเซตจำกัดศูนย์ตัวเป็นเซตจำกัดนะคะไม่ใช่อนันต์อนันต์เนี่ยเซตเซตอนันต์เนี่ยจะเป็นแค่กรณีเดียวเท่านั้นก็คือเป็นแบบ infinity ไม่รู้จบทีนี้แบบฝึกหัดตรงนี้นักเรียนไม่ต้องทำหน้านี้นะให้ไปทำหน้านี้แทนเพราะว่ามันเป็นโจทย์เดียวกันครูจะตรวจหน้าที่มีเจมจินะคะโอเคได้อยู่แหละให้ตอบว่าข้อไหนเป็นเซตจำกัดหรือข้อไหนเป็นเซตอนันต์ก็แก้สมการข้อนี้ก็แก้สมการธรรมดาแยกสองวงเล็บ ก็ไม่มีข้อไหนที่ยากเป็นพิเศษ โอเค งั้นก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดครูพูดไม่รู้เรื่องลิ้นพันกันหรือแบบว่าดูสับสน ก็สู้ๆนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ ถ้าเกิดฟังครูไม่รู้เรื่องก็ดูใน YouTube นะคะ search เลยเยอะมากๆ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบคลิปที่สองไว้เพียงเท่านี้นะคะ ลายเซ็นที่สอง เจอกันคลิปหน้าค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย อันยอง อันยอง